ท่านประธานที่เคารพ ผมปิยชาติ รุจิพรวศิน ผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขตสองพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับ ผมในฐานะที่เป็นสสตัวแทนของประชาชน วันนี้ผมได้นำข้อซักถาม ข้อสงสัยจากประชาชน รวมถึงเพื่อนทนายความหลายท่าน ที่ฝากมาหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานศาลยุติธรรมครับ ท่านประธานครับ ในการพิจารณาคดีอาญา มีหลักกฎหมายสากลที่สำคัญอยู่ข้อหนึ่ง คือหลัก presumption of innocence หรือหลักการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์ นั่นคือการที่ใครคนใดคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิด ซึ่งมีโทษในทางอาญา จะต้องได้รับการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนคนนั้นบริสุทธิ์ จนกว่าจะมีการพิสูจน์ความว่าคนคนนั้นเป็นผู้กระทำความผิดจริง ถึงจะลงโทษได้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเราควรให้ความสำคัญต่อการพิจารณาความคดีอาญาของศาลแค่ไหน ท่านประธานครับ ซึ่งการที่จะพิจารณาว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยเป็นผู้กระทำความผิด หรือเป็นผู้บริสุทธิ์นั้น ต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานที่คู่ความแต่ละฝ่ายนำมาสืบในคดี ซึ่งพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดในการนำมาพิจารณาคดีอาญาคือพยานบุคคล โดยเฉพาะพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเอง หรือที่เราเรียกกันว่าประจักษ์พยานครับ ปัจจุบันศาลยุติธรรมใช้วิธีการบันทึกคำเบิกความของพยานบุคคลจากปากของผู้พิพากษา ผมขออธิบายให้เห็นภาพว่าในการสืบพยานบุคคล อัยการหรือทนายความจะเป็นผู้ถามพยาน เมื่อพยานมีการเบิกความใดๆ ผู้พิพากษาจะบันทึกคำเบิกความของพยานใส่เครื่องบันทึกเสียง และปัญหาที่เกิดขึ้นคือผู้พิพากษาบางท่าน ขอย้ำนะครับว่าบางท่านอาจบันทึกคำเบิกความโดยละเอียดทุกคำพูด แต่ผู้พิพากษาบางท่านอาจบันทึกคำเบิกความโดยสรุปตามความเข้าใจของตัวเองหรือไม่ ซึ่งอันที่จริง ผู้พิพากษาควรจะบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่พยานเบิกความโดยละเอียด ไม่ว่าพยานจะเบิกความโดยการร้องไห้ พยานเบิกความโดยการตอบไม่ตรงคำถาม โดยทั่วไปแล้วปัญหาในการสังเกตพฤติกรรมต่างๆของพยานในระหว่างเบิกความของศาลชั้นต้นอาจไม่เกิดขึ้นมากนัก เพราะผู้พิพากษาศาลชั้นต้นได้นั่งพิจารณาคดีด้วยตัวเอง และได้เห็นการสืบพยานทุกขั้นตอน เห็นกิริยาท่าทางหรือข้อพิรุธต่างๆของพยาน แต่ในการพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาจะพิจารณาคดีจากเพียงเอกสารในสำนวน และคำเบิกความที่ถูกบันทึกเป็นข้อความเท่านั้น อีกทั้ง ไม่มีโอกาสได้เห็นกิริยาท่าทางหรือข้อพิรุธต่างๆในระหว่างการสืบพยานของศาลชั้นต้นเลย เราจะเห็นได้ว่า หลายๆประเทศมีการบันทึกวิดีโอการพิจารณาคดีไว้แม้กระทั่งคดีอื่นนอกจากในคดีอาญาด้วยซ้ำครับเพราะหลักสำคัญในการพิจารณาคดีของศาลควรจะเป็นไปอย่างเปิดเผยเพื่อแสดงให้เห็นว่าการพิจารณาคดีเป็นไปด้วยความถูกต้องและเป็นธรรมต่อคู่ความทุกฝ่าย จริงๆแล้วตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสองวรรคสี่และวรรคห้าได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้มีการบันทึกวิดีโอคำเบิกความของพยานบุคคลในการสืบพยานคดีอาญาแล้ว และประธานศาลฎีกาก็ได้มีการออกข้อบังคับ เกี่ยวกับการบันทึกวิดีโอคำเบิกความของพยานบุคคลในการสืบพยานคดีอาญาดังกล่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้สำนักงานศาลยุติธรรมเร่งจัดสรรงบประมาณ และอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ ให้เพียงพอต่อการดำเนินการดังกล่าวครับ ผมจึงขอถามผ่านท่านประธานไปยังสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับว่าปัจจุบันท่านได้ดำเนินการตามข้อบังคับดังกล่าวไปถึงไหนแล้วครับปัจจุบันมีศาลที่มีความพร้อมต่อการบันทึกวิดีโอในขณะที่มีการเบิกความของพยานบุคคลในคดีอาญาแล้วบ้างหรือไม่ นี่ก็เป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับนับแต่มีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ให้มีการบันทึกวิดีโอการสืบพยาน ในคดีอาญาผมจึงอยากเรียนถามท่านว่า เราจะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนครับกว่าที่ศาลยุติธรรมทั้งประเทศจะพร้อมบันทึกวิดีโอในการพิจารณาคดีอาญาได้ทุกศาลครับ และจากที่ผมตรวจสอบดูงบประมาณของสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับพบว่างบประมาณน่าจะเพียงพอต่อการจัดหาอุปกรณ์ในการบันทึกวิดีโอการพิจารณาคดีอาญาตามกฎหมาย ผมอยากฝากผ่านท่านประธานนะครับขอให้สำนักงานศาลยุติธรรมดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและข้อบังคับของประธานศาลฎีกาด้วยครับ เพราะไม่เพียงแค่ผู้เสียหายเท่านั้นที่ต้องการได้รับความยุติธรรมแต่ ผู้ต้องหาและจำเลยซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องการได้รับความยุติธรรมด้วยเช่นกันอย่าให้ประชาชนในประเทศนี้จะต้องกังวลว่าวันหนึ่ง จะต้องตกเป็นแพะและต้องเข้าคุกเข้าตารางจากความไม่พร้อมของกระบวนการยุติธรรมเลยนะครับขอบคุณครับ